สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโดดเด่นอ่านให้ฟัง เป็นช่องที่นำหนังสือดีๆ ทั้งไทยและต่างประเทศ มาอ่านมาย่อยให้ท่านได้ฟังนะครับ ถ้าท่านเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ EP นี้ก็ยังเป็นหนังสือเล่มนี้อยู่ครับ Good Vibes Good Life ใช้คลื่นพลังบวก ดึงดูดพลังสุข ของคุณเวกซ์คิงนั่นเองนะฮะ มาเข้าสู่ตอนที่ 5 จงยอมรับตัวเอง ในปัจจุบันเราใช้ชีวิตท่ามกลางโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วนะครับ ข้อมูลมากมายมหาศาลหลั่งไหลเข้าสมอง เราเจอผู้คนมากมายทั้งในโลกโซเชียลและโลกจริง เราชื่นชมยกย่องและยอมรับใครต่อใครนะครับ แต่จะมีสักกี่ครั้งครับ ที่เราหันกลับมาชื่นชม ยอมรับและโอบกอดตัวเอง เพราะสิ่งที่เรามั่นใจได้อย่างแน่นอนนะครับ ว่าจะอยู่กับเราไปจนลมหายใจสุดท้าย นั่นก็คือตัวเราเองนั่นเองนะครับ เนื้อหาใน EP นี้ต้องบอกว่าเข้มข้นทุกประโยคนะครับ อยากให้ฟังไปจนจบ โอเคครับ เข้าสู่เนื้อหากันเลยนะฮะ คุณไม่ได้สำคัญกับคนอื่นตลอดเวลา นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคุณต้องให้ความสำคัญกับตัวเอง เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเองอย่างเป็นสุข ดูแลตัวเอง คุยเรื่องบวก และเป็นที่พึ่งให้ตัวเอง ความต้องการของคุณนั้นสำคัญ จงเริ่มทำตามความต้องการของคุณเอง อย่าหวังพึ่งคนอื่น ถ้าขอให้คุณกล่าวถึงสิ่งที่คุณรัก คุณต้องใช้เวลานานแค่ไหน กว่าจะกล่าวถึงตัวเอง คำถามนี้เป็นการเตือนพวกเราทั้งหลายคนที่ไม่ได้สนใจเรื่องการรักตัวเอง ซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาที่สังคมเคยชินกับการสนใจว่า คนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา มากกว่าสนใจว่าเราคิดกับตัวเองอย่างไร การเรียนรู้ที่จะปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นให้ดี และทำให้พวกเขาชอบคุณ จะช่วยให้บรรลุเป้าหมายได้ แต่ยังมีประเด็นลึกซึ้งกว่านั้นที่ต้องพูดถึงก่อน นั่นคือ คุณชอบตัวเองหรือเปล่า เราเรียนรู้ที่จะสนใจว่าคนอื่นรู้สึกอย่างไรกับเรา แต่เลี่ยงการใส่ใจว่าเรารู้สึกอย่างไรกับตัวเอง จึงเกิดสังคมที่พยายามสร้างความประทับใจเพื่อให้เป็นที่ชื่นชอบ แต่ลึกๆแล้วก็ยังไม่พอใจอยู่ดี เพราะคุณไม่ได้ชอบตัวเอง เวลามีคนยอมรับพรสวรรค์คุณ เวลางานที่ทำให้ผลตอบแทนคุ้มค่า เวลามีคนชื่นชมความสำเร็จ หรือชอบลักษณะภายนอกของคุณ ก็ย่อมรู้สึกดีว่าตัวตนเราเป็นที่ยอมรับ เรารู้สึกปลื้ม รู้สึกเป็นที่รัก รู้สึกเป็นคนสำคัญ และรู้สึกดีกับชีวิต แต่เรามักจมปักอยู่กับการทำให้คนอื่นพอใจ เพื่อพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง เราสร้างความกดดันทางการเงินให้ตัวเอง ด้วยการซื้อสิ่งของที่ไม่ได้ต้องการ เพียงเพื่อให้คนอื่นที่แทบไม่ได้ใส่ใจในความเป็นอยู่ของเราเลย ประทับใจ ทั้งยังเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับคนอื่น แทนที่จะพยายามเปลี่ยนโลกด้วยการเป็นตัวของตัวคุณเอง เราดัดแปลงความงดงามตามธรรมชาติ ตะเกียกตะกายเพื่อเป้าหมายนอกกายที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่เมินเฉยต่อการเจริญเติบโตทางจิตวิญญาณของตัวเอง พลังแห่งความรักและความอ่อนโยนนั้นยิ่งใหญ่ การแบ่งปันพลังเหล่านี้ให้แก่คนอื่น สามารถเปลี่ยนโลกได้ แต่เราก็ต้องอ่อนโยนและให้ความรักแก่ตัวเองด้วย แทนที่จะพยายามเปลี่ยนตัวเองเป็นคนอื่น ให้เริ่มจากการอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกดี และเปลี่ยนโลกของคุณเพื่อขจัดขัดเกลาทักษะที่จะเป็นต่อการเปลี่ยนโลกรอบตัวคุณ บ่อยครั้งที่เราไม่ปฏิบัติตนต่อตัวเองด้วยความอ่อนโยนและเคารพตัวเองอย่างที่เป็น จึงรู้สึกไม่มั่นคง แล้วส่งผลกระทบต่อความมั่นใจ ทัศนคติ และสุขภาพของเรา คนเรามีแนวโน้มจะตกหลุมรัก และชอบอยู่กับคนที่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็น การรักตัวเองจึงเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับตัวเราเอง เวลายอมรับตัวเองอย่างที่เป็น คุณจะให้ความสำคัญกับความเป็นอยู่ที่ดีและความเบิกบานของตัวเอง และจะดีใจกับความคิดที่ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะยอมรับคุณอย่างที่เป็น คุณรู้จักคุณค่าของตัวเอง จึงไม่สนใจถ้าคนอื่นจะมองไม่เห็น การดูแลรูปลักษณ์ของตัวเองเป็นเรื่องที่ดี เราควรสบายใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่เสมอ การดูแลร่างกายก็เป็นนิสัยที่ดี การมีร่างกายเป็นของตัวเองนั้นเป็นเรื่องสุดวิเศษ คุณคือเงาสะท้อนของความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติ อย่าปล่อยให้แนวคิดเกี่ยวกับความงามที่สังคมสร้างขึ้น ลดทอนการนับถือตัวเองของคุณ ความงามเป็นสิ่งที่ไร้กฎเกณฑ์ ยอมรับและรักตัวเองอย่างที่เป็น อ้าแขนรับความบกพร่องและสบายใจที่เป็นตัวของตัวเอง ปล่อยความไม่สมบูรณ์แบบของคุณไว้อย่างนั้น ความงามของคุณไม่ใช่สำหรับทุกคน และนั่นก็ไม่เห็นเป็นไร ไม่ได้หมายความว่าคุณสวยน้อยกว่าคนอื่นสักหน่อย ความสมบูรณ์แบบนั้นเป็นเรื่องของมุมมองล้วนๆ จงยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบของคุณอย่างภาคภูมิ เพราะทำให้คุณมีเอกลักษณ์ อย่าหยุดชื่นชมความงามของตัวเอง คุณไม่ได้เป็นคนเดียวที่รู้สึกอยากเป็นคนอื่นมากกว่าตัวเองหรอก แต่ถ้าเข้าใจและยอมรับความงามที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง คุณจะใช้ชีวิตแบบไม่หลอกลวงและภูมิใจในสิ่งที่เป็น ต้องเป็นคนแบบนี้จึงจะเป็นคนที่มีแรงบันดาลใจให้โลกนี้ได้ และคุณก็สามารถเป็นได้ โดยแสดงให้โลกเห็นว่าทำอย่างไรจึงจะไขว่คว้าความเบิกบานใจ จากการยอมรับตัวเองได้ อย่าสนใจสิ่งที่คนอื่นทำกัน ชีวิตคุณไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่น แต่เกี่ยวกับตัวคุณเอง แทนที่จะไปสนใจชีวิตคนอื่น ให้สนใจชีวิตคุณเอง นั่นแหละจะทำให้คุณได้เริ่มออกเดินทาง เรามักเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นที่มองว่าเหนือกว่าเรา ไม่ค่อยมีใครเปรียบเทียบตัวเองกับคนที่ยากลำบากกว่าตัวเอง ถึงได้ไม่เคยรู้สึกขอบคุณต่อสิ่งที่มี การมองดูคนอื่นเพื่อแรงบันดาลใจเป็นเรื่องที่ดี แต่แรงบันดาลใจกับความอิจฉาเป็นคนละเรื่องกัน การเติบโตของโซเชียลมีเดียนับว่าเป็นปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่ ต่างเสพติดโซเชียลอย่างหนัก โดยไม่ได้ตระหนักเลยว่าโซเชียลมีเดียนำเสนอชีวิตจริงแบบเคลือบกุหลาบ และมักเอาตัวเองเปรียบเทียบกับเรื่องปั้นแต่งเหล่านี้ การเปรียบเทียบชีวิตคนเรากับโลกออนไลน์ เป็นการเสียพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ เพราะใครๆก็แชร์รูปที่ตัวเองดูดี มีความสุข และประสบความสำเร็จ ไม่ใช่ตอนที่พวกเขาเหนื่อยล้า หวาดกลัว และเหงาหงอย คนเรามักนิยามคนอื่นว่างามด้วยเหตุผลผิวเผิน แล้วมองข้ามคนที่มีความงามจากภายในจิตใจ จึงเป็นเรื่องธรรมดามาก ที่คนจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ของตัวเองไปตามความงามในอุดมคติ ที่โดนสังคมควบคุมให้บูชา คุณไม่ควรลงทุนลงแรงกับใคร เพราะต้องตาต้องใจแค่รูปลักษณ์ภายนอก แต่ต้องรู้สึกว่าอีกฝ่ายงดงามไปถึงจิตใจ ความคิดและจิตวิญญาณด้วย รถสปอร์ตคันหรูจะไร้ค่าหากไม่มีเครื่องยนต์ฉันใด ก็จะเป็นเรื่องยากที่คุณจะใช้ชีวิตร่วมกับคนที่มีรูปลักษณ์ภายนอกดูงาม แต่ภายในอัปลักษณ์ ความงามภายนอกไม่มีอะไรไปมากกว่า สร้างความพอใจต่อความต้องการภายนอก มีแต่คนที่มีดีจริง ถึงจะทำให้คนอื่นประทับใจในจิตใจ ความคิดและจิตวิญญาณได้ ความงามที่แท้จริงต้องอยู่ลึกกว่าสิ่งที่ตามองเห็น ต้องเป็นมากกว่าผิวกาย ร่างกายเราเปลี่ยนแปลงได้ตลอด แต่ความงามภายในอยู่ได้ชั่วชีวิต นี่แหละคือคุณค่าของคุณ และเป็นเหตุผลว่าทำไมการเอาเวลาไปบ่มเพาะนิสัยถึงเป็นเรื่องสำคัญ คุณซื้อคอร์สศัลยกรรมได้ แต่ซื้อนิสัยใหม่ไม่ได้ รูปลักษณ์ของคุณต้องตาต้องใจคนมากมาย แต่จะได้คนดีมาครอบครอง ก็จากสิ่งที่คุณมีภายในเท่านั้น โอเคครับ ฟัง EP นี้จบ ผมอยากให้ทุกท่านหันกลับมามองตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ อย่าคาดหวังความสมบูรณ์แบบทั้งตัวเราเองและคนอื่น เพราะมันไม่มีอยู่จริงนะครับ จงพอใจกับทุกอย่างที่คุณมี แล้วชีวิตคุณจะมีความสุขนะครับ EP นี้ต้องบอกว่าเนื้อหาดีมากๆนะครับ อยากให้ทุกท่านฟังจบแล้วกลับไปย้อนฟังอีกครั้งหนึ่งหรือหลายๆครั้งนะครับ EP ต่อไปเนื้อหาก็เข้มข้นไม่แพ้กันนะครับ อยากให้ทุกท่านติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆที่ฟังถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเห็นว่าเนื้อหามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่องกันไว้ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้อ่าน และท่านเองก็จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ ที่ผมนำมาเสนอนะครับ โอเคครับผมสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ